สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ พาชม ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ พี่น้องเบิ่งหมากอันนี้ บ้านเพิ่นบ่กิน หมากอิหยัง เพทายติ เพทาย หมากลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้อง ทางภาคอีสานเอิ้นหมากลิ้นฟ้า ดกมาก เบิ่งเพิ่นตากข้าวจ้ะพี่น้อง ตากข้าว เอาข้าวขึ้นเล้า บ่แม่นเอาข้าวขึ้นเล้าจ้ะ ตากข้าว เบิ่งฝนดูจ้ะพี่น้อง พุ้น ฟ้ามืดมัว ฟ้ามืดฟ้ามัว
หาเราหมอกก็บ่มีของเรา
กว่าสิฮอดว่าติ
เนาะ ตาก็ยังตาเราแห้ง
บ่ได้เซ็ตกล้อง โอ้ย สะออนมากอันนี้ เบิ่งแหน่ ป๊าด
อันนั้นกินดิบกินได้อยู่ ถ้ากินสุกกินบ่ได้
เป็นหยัง มันขมหลายติ
ขมหลายกว่า
เพิ่นว่าก้อยกิน ก้อยบ่เป็นวะ บ่เคยกินเลยเทื่อ
เจ๊สะออนหมากลิ้นฟ้า
นี่เป็นหลังบ้านจ้ะพี่น้อง หลังบ้านมีขี้เหล็ก แม่นขี้เหล็กบ่จ้ะ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เอาไปเฮ็ดเล้าไก่ เล้าหยังก็ได้จ้ะพี่น้องเบิ่ง ไม้ลำงามงาม ไม้ไผ่ลำสวยๆ ตัดไปทำเล้าไก่ได้ อ้อม อันนี้ผักอีหยังเกาะ อันนี้ผักหยัง ผักอ่อม อ่อมใส่เนื้อติ ผักอ่อมแซ่บว่าซั่นจ้ะพี่น้อง เคยกินบ่จ้ะ อ่อมแซ่บ เจ๊เดือนบ่เคยกิน อ่อมใส่เนื้อติ ใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่หมู ใส่ไก่ เอาไปลวกวะติ ไม้ไผ่ไปทำเล้าไก่ เป็นตาหน่อไม้เห็ดปวกเกิดดีนั่น หลังบ้าน นี่เป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ๆ พาชม ทางนั้น ทางนั้น ข้างล่างนะจ๊ะพี่น้อง เป็นนางหวาน บอนหวาน เอามาแกงจ้ะ แกงใส่น้ำยานาง ใส่น้ำยานาง ใส่ผักชะอม น้ำปลาร้า แกงแบบแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ แต่หน่วยยังบ่เต็ม จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ เบิ่งกอหน่อไม้ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไอ้นั่นเกิดหลายๆ ด้วยจ้ะช่อง เห็ดโพน เห็ดปวก ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ